สมิงเจ้า เจ้าแห่งเสือสมิง ตอนที่1ป่าลึกติดชายแดนเขมร อันห่างไกลผู้คนและสงบร่มเย็น มีเจ้าแห่งป่าปกครองดูแลสรรพสัตว์ ซ่อนเร้นกายอยู่อย่างลึกลับ นั่นคือสมิงเจ้า ว่ากันว่าสมิงเจ้าเป็นผู้บำเพ็ญเพียร อาจเป็นฤาษีชีไพร หรือเป็นนักพรตก็ยังไม่แน่ชัดนัก ป่าผืนนี้เรียกว่าหุบเขาสมิงเจ้า กินพื้นที่อาณาบริเวณถึง5ลูกเขา ค่ำคืนนี้ไม่ได้สงบเงียบเหมือนเช่นเคย ได้มีเสียงปืนดังระงม เสียงกรีดร้องดังโหยหวนต่อเนื่อง เหตุจากคณะท่องไพร5ชีวิต ได้เข้ามาล่าสัตว์ในบริเวณหุบเขาสมิงเจ้า ได้ถูกเล่นงานโดยกระทิงผี พวกเขาถูกล่อลวงให้ลงมาจากห้าง และถูกขวิดตายไปถึง3ศพ ซ้ำศพของพวกเขายังถูกผีปอบที่อยู่บนหลังของกระทิงผี กินอย่างมูมมาม สร้างความสยดสยองขนลุกขนชันให้กับ2คนที่เหลือ ดีที่เขาทั้งสองอยู่อีกห้างหนึ่ง นั่นก็คือพรานบุญมีพรานผู้นำทาง และนายเกรียงไกรนายจ้าง เงียบๆนะครับนาย อย่าให้มันรู้ว่าเราอยู่ข้างบน หากเป็นเสือสมิงมันคงขึ้นมาไม่ได้ แต่นี่มันเป็นกระทิงผี ผมกลัวว่ามันจะขวิดต้นไม้จนหักโค่นและเอาเราไปกินในที่สุด นายเกรียงไกรพยักหน้าเข้าใจด้วยใจที่สั่นสะท้าน เขาได้แต่ภาวนาบอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเจ้าป่าเจ้าเขาให้ช่วย เมื่อปอบร้ายกินเครื่องในของทั้งสามหมดแล้ว ก็เงยหน้าขึ้นมาสูดดมในอากาศ ไม่นานมันก็หันหน้ามาทางห้างของทั้งสอง แล้วชี้มือมาทางต้นไม้ที่ทั้งสองอยู่ นายเกรียงไกรร้องเฮ้ยขึ้นในลำคอ มือสะกิดพานนำทางถี่ยิบ เห็นแล้วครับนาย ไม่มีทางเลือก คงต้องสู้แค่ตาย กระทิงผีเมื่อได้รับคำสั่งก็วิ่งควบเข้าชนต้นไม้อย่างแรง โครม ทำให้ต้นไม้สั่นสะเทือน และก็ยังอยู่ดี แต่ก็สร้างความหวาดเสียวให้แก่ทั้งสองยิ่งนัก หัวใจของเขาเต้นแทบไม่เป็นจังหวะ เมื่อมันชนแล้ว มันก็ก้าวถอยหลังไป เพื่อจะพุ่งชนอีกเป็นคำรบที่สอง มันเอาขาหลังตะกุยดิน พร้อมทั้งพ่นลมฟืดฟาด ไม่ทันที่มันจะวิ่งควบเข้ามา อยู่ๆก็มีเสือลายพาดกรขนาดใหญ่ กระโดดขย่ำเจ้ากระทิงผีจนล้มกลิ้งไปด้วยกัน เจ้ากระทิงผีไม่ทันได้ตั้งตัว ได้แต่ดิ้นทุรนทุรายคาคมเขี้ยวของเสือใหญ่ มันกัดแบบไม่ยั้ง จนกระทิงผีขาดใจตายในที่สุด ทำเอาคนบนห้างถึงกับปากอ้าตาค้าง พวกเขาไม่เคยเห็นเสือตัวใหญ่ขนาดนี้มาก่อน ทั้งยังรวดเร็วมาก เจ้าผีปอบร้าย เมื่อเห็นดังนั้น ก็พุ่งเข้าเล่นงานเสือใหญ่ มันใช้กรงเล็บตวัดเข้าหาก้านคอของเสือใหญ่ แต่เสือใหญ่ก็ไหวตัวทัน หันมาตวัดปุ้งเล็บใส่เจ้าผีปอบ จนกระเด็นไปหลายวา พร้อมทั้งย่างสามขุม เอาขาหน้าเหยียบไปที่หน้าอกของเจ้าปอบร้าย และคำรามขึ้นมา เสียงดังไปทั่วทั้งป่า ไม่นานเจ้าปอบร้ายก็ละลายกลายเป็นควันสีดำและจางหายไปกับอากาศ หลังจากนั้นเสือใหญ่ก็หันขึ้นมามองคนบนห้าง ดวงตาเขียวอำพันที่จ้องดู มีอำนาจลึกลับ มันร้องคำรามขึ้นมาอีกครั้ง แล้วก็กระโจนหายเข้าไปในป่าลึก โล่งอกไปทีรอดตายแล้ว นายเกรียงไกรพูดขึ้น พรานแล้วเสือนั่นมันมาช่วยเราทำไม ผมคิดว่านั่นอาจจะเป็นเสือสมิงเจ้า หรือไม่ก็เป็นเจ้าป่าเจ้าเขานะครับ ที่หมู่บ้านผมเคยมีตำนานเกี่ยวกับเสือสมิงเจ้าที่ช่วยปกป้องรักษาผู้คนและสัตว์ป่าที่อยู่ในบริเวณหุบเขาสมิงเจ้า ผมเองก็เพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรกเหมือนกัน เมื่อทั้งสองกลับถึงหมู่บ้านก็ได้ไปเล่าให้กับทุกคนในหมู่บ้านฟัง ทำให้เกิดข่าวลือหนาหูเป็นที่โจษจันกัน จนมีคนอยากลองดี นั่นก็คือพรานเหิม เขานั้นมีวิชาอาคมแก่กล้า และลุ่มหลงในวิชาอาคม ไม่นานมานี้ เขาได้กลายร่างเป็นเสือสมิง หรือเรียกอีกอย่างว่าเสือเย็น เขานั้นอยากลองวิชาของตน และอยากรู้ว่าเสือสมิงเจ้าจะมีดีแค่ไหน เขาจึงเดินทางเข้าป่าแบบเงียบๆ ตามหาร่องรอยอยู่ร่วมอาทิตย์ ก็ไม่เจอแม้แต่เงาของสมิงเจ้า ไม่ว่าเขาจะยิงปืนขึ้นฟ้าท้าทายร้องเรียกอย่างไร สมิงเจ้าก็ไม่ออกมา เขาจึงแปลงร่างเป็นเสือเย็น เที่ยวไล่กัดกินสัตว์ป่าอย่างบ้าคลั่ง สนองความสะใจของตน จนทำให้สัตว์ป่าตายไปเป็นจำนวนมาก อยู่ดีๆ ทั่วอาณาบริเวณก็มืดครึ้ม จนมองอะไรไม่เห็น เหมือนเขายืนอยู่อีกโลกหนึ่ง อยู่ๆก็มีร่างลึกลับเดินออกมาจากความมืด เป็นเสือใหญ่ขนาดราว10 ศอก ดวงตาเขียวเรื่อเรือง จ้องมายังเขา ปรากฏเสียงพูดออกมาจากเสือใหญ่ จงกลับไปเถิดที่นี่ไม่มีอะไรที่เจ้าต้องการ อย่าเข่นฆ่าสัตว์เพียงเพราะความสนุกอีกต่อไป บัดนี้พรานเหิมมีแต่ความคึกคะนองตอบกลับไปว่า นี่สินะเสือสมิงเจ้า มาเจอกับข้าหน่อยเป็นไร พูดจบเขาก็ชักปืนขึ้นมายิงใส่ร่างนั้นทันที กระสุนไม่สามารถทำอะไรเสือสมิงเจ้าได้ มันย่างสามขุมเข้าหาพรานเหิม พรานเหิมเองก็ตกใจที่กระสุนอาคมของเขาไม่สามารถทำอะไรเสือใหญ่ได้ เสือใหญ่ย่างเท้าเข้ามาใกล้ พรานเหิมก็กระโดดหลบและกลายร่างเป็นเสือสมิง พร้อมกระโจนเข้าตะปบเสือใหญ่อย่างรวดเร็ว พร้อมทั้งกัดขย่ำบริเวณก้านคอ หวังให้เสือใหญ่ดับดิ้น กัดซ้ำแล้วซ้ำอีก ทำอยู่เช่นนั้น จนมั่นใจว่าเสือใหญ่ตายแน่นอน มันจึงละคมเขี้ยวออก พร้อมกับยืนหอบเหนื่อย แต่เสือใหญ่กลับไม่เป็นอะไรแม้แต่น้อย มันยืนมองเขาด้วยสายตาเย็นชา พร้อมคำรามเสียงดังสนั่น พรานสมิงเห็นเช่นนั้นถึงกับเข่าทรุดด้วยความกลัวจากขั้วหัวใจ หากเป็นเช่นนี้แล้ว เพียงการกัดแค่ครั้งเดียว เขาคงตายแน่ๆ เขาจึงกลับร่างกลายเป็นคน และร้องขอชีวิต ข้าผิดไปแล้ว ให้อภัยข้าด้วยเถิด ข้าจะออกจากป่านี้ และจะไม่มาอีกตลอดชีวิต เขาพูดด้วยความลนลาน ว่าแล้วก็ก้มลงกราบ เขาหมอบอยู่เช่นนั้นด้วยความกลัวอยู่นาน แต่ก็ไม่ได้ยินเสียงอะไร เขาจึงค่อยๆเงยหน้าขึ้นมา ก็ไม่พบกับสมิงเจ้าแล้ว บรรยากาศรอบตัวกลับมาเป็นปกติ เสียงนกหนูแมลงกลางคืนดังระงมขึ้นมา เขารู้สึกปลอดภัยขึ้นมาทันที รู้ว่าสมิงเจ้าคงให้อภัยเขาแล้ว เขารีบเดินทางออกจากป่าทันที ประสบการณ์ในครั้งนี้ทำให้เขาเลิกหยิ่งผยองและจะจดจำไปชั่วชีวิต เรื่องราวทั้งหมดก็จบลงเพียงเท่านี้ หากชอบคลิปนี้ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ